อ่าเกมในครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้ก็กลับลงทำการแข่งขันกันต่อสำหรับเกมระหว่างน้องแอนกับทางด้านแสงหิรัญครับ โอ้โหแม่จังหวะนี้บังสวยครับเกอร์ ยังได้ไปลูกทุ่มมานั่น ซ้ายครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้จุดพลุทิ้งออกข้างไปเลยครับ ยังตามหลังอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับแสงหิรัญครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับอ้ำโอ้มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นหลายคนครับสำหรับทางด้านแสงหิรัญครับ ให้ไม่ถึงครับจะสวนกลับครับนุ้ยคนเดียวดึงกลับมาเจดเบิ้ลทางซ้ายครับป้องเอาแล้วนี่ลงมาใหม่คนครับตอนนี้เปลี่ยนลงมาฮันกัตครับแล้วเบิ้ลยาวมาจังหวะสุดท้ายก็รับสบายครับป๊อปเล่นเร็วมาแต่จังหวะเดียวไม่ถึงเพื่อนครับเจดแม่ทำบอลหลุดออกข้างไปเองครับ เปลี่ยนแกนแหมขึ้นมาลูกนี้ไม่ดีครับพยายามจะยกหลบข้างขาครับ ทำบอลหลุดออกข้างไปเองครับแสงหิรัญ พุ่งยัดเข้าในมาตรงกลางครับป้อง ตัดโดกออกมานุ้ย ย้อนกลับมาป้อง แล้วจะไปทางแคบไม่ได้ครับจังหวะนี้เป็นบอลทุ่มของแสงหิรัญครับ วิทย์ยัดเข้ามากิ๊ก วิทย์อีกครั้งหนึ่งกลับมาตั้งกันใหม่พี่ตั้ม ขยับอยู่แล้วเปลี่ยนออกมาทางซ้ายเกอร์ เปิดยาวขึ้นมาสวยครับฟิตคืนอีกทีพี่ตั้มเข้าซ้ายแล้วยิงเล่าดีเรียบร้อยเลยครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหแสงหิรัญดูจังหวะนี้ต้องบอกว่าวิงแบ็กด้านขวาของทางด้าน น้องแอนเนี่ยลงไม่ทันครับโอ้เป็นพจน์ครับเมื่อสักครู่ตำแหน่งนั้นนี่ตามอยู่ครับ โอ้ตีเสมอแล้วเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้ต้องชมพี่ตั้มด้วยครับเปลี่ยนการมาแล้วทำได้ดีครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้คือเวลาหลังนี้เปลี่ยนตัวถือว่าหลายคนเหมือนกันครับสำหรับแสงหิรัญถอดบิ๊กออกถอดพี่ม่อนออกครับ เกอร์ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาทางขวากิ๊กพักอกลงมาฟิต กระดกอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวลงมาได้ครับกิ๊ก ย้อนกลับมาแล้วยิงไกลไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ เปิดยาวขึ้นมาโหม่งทิ้งได้ครับอ้าวแม่ลูกกลางอากาศต้องบอกเล่นได้ดีอยู่แล้วครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับบอยขยับหลอกล่ออยู่ฝั่งทางซ้ายครับป้องอีกครั้งหนึ่ง ให้นุ้ยมาเปลี่ยนแกนสวยมากครับขึ้นทางขวาครับเพชร กระตกมาลูกนี้แม่โดนลุมสองคนแล้วก็เสียบอลไปครับ โอ้โหแล้วพุ่งเร็วเลยครับเกอร์ยัดขึ้นมากิ๊กกิ๊กเข้าซ้ายลูกนี้ข้างในมีคนเดียวครับกิ๊กย้อนกลับมา แล้ว ตรงกลางไม่ไม่ถึงครับจังหวะสองกันยากอยู่แสงรันให้ออกมาโอ้โห บอลน้ำหนักยังขาดไปนิดหนึ่งครับเกอร์ เป็นบอลทุ่มทางด้านซ้ายของแสงรันครับ เกอร์ทุ่มไกลเข้ามาในกรอบเขตโทษเจดโหม่งทิ้งแล้วจะสวนกลับกับน้องแอนบอลอยู่ที่บอยครับ วิ่งขึ้นมาจังหวะนี้คนเดียวครับมีเพื่อนเติมมาสองคนฝั่งทางขวาครับเพชร ดึงกลับมาแล้วให้มีพื้นที่ครับนุ้ยยิงไกลลูกนี้แล้วมาไม่ตรงกรอบครับโอ้โหนี่ได้ใส่จากแถวสองครับน้องแอน ก๊อฟเล่นสั้นครับบิ๊ก ย้อนไม่ดีครับจังหวะนี้เจดดักได้แล้วจะไปทางแคบทำบอลหลุดออกข้างไปเองครับ
เดี๋ยวต้องลองเฮ้ยลองไกลบ้างเออ ลองเลยมีโอกาสก็ลองเลย
เพชรบังอยู่แล้วก็กลับไปตั้งกันใหม่ครับ นุจุดพุยาวขึ้นมาข้างหน้าลูกนี้อ้าวมงทิ้งครับแถวสองเป็นของน้องแอนครับเจดไปเอามาทางขวาเพชร บังอยู่จังหวะสุดท้ายกิ๊กให้ไม่ผ่านทศครับ ยังฉลับออกข้างครับเป็นบอลทุ่มของแสงหิรัญครับ แต่ตอนนี้ทางด้านแสงหิรัญนี่ก็ต้องบอกว่าไม่ ไม่เน้นเล่นเกมเหมือนเดิมแล้วเราพยายามเล่นในจังหวะของตัวเองครับเริ่มจะตั้งเกมของตัวเองได้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้หลังจากตีเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ขึ้นทางขวาวิทย์ ให้มาตรงกลางจับบอลแรกไม่ค่อยดีครับกระดกมาวิทย์ไปได้ครับสุดเส้นแล้วหักกลับมาโอ้โห จังหวะนี้ยิงยัดเลยครับวิทย์ โอ้โหดูครับลูกนี้ครับ แต่ประตูปิดมุมไม่ดีครับโอ้โหแซงนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับแสงลัน โอ้โหวิทย์นี่ต้องชมครับเมื่อสักครู่นี้เอาชนะป้องมาได้ครับแล้วยิงยัดลูกนี้ครับ โอ้ในครึ่งเวลาแรกนี่วิทย์นี่ไปเจอกับกัตแล้วต้องบอกว่า ไม่ค่อยจะผ่านครับโอ้โหวันนี้พอครึ่งหลังครับโอ้เปลี่ยนเอากัตออกแล้วส่งป้องลงมาแม่เหมือนดูครับเจอกับวิทย์นี่มีปัญหาครับ โอ้จังหวะปิดมุมไม่ดีนะผู้สับตูครับเมื่อสักครู่ก็ถือว่าพลาดไปเองครับน้องแอน บอยยกเข้ามาแล้วก็รับสบายครับก็เอาแล้วโอ้โหตัวไปชนเสาครับอ่าลูกนี้ ตุ่มไกลขึ้นมาขวากิ๊กเก็บได้ครับแล้วก็จังหวะนี้จะคืนกลับมาเอาได้ด้วยวิทย์ขึ้นมาตรงกลางสวยเข้าซ้ายยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบแล้วโอ้โห นี่ครับวิทย์นี่บุกได้น้ำได้เนื้อหลายๆจังหวะครับเกตพักอกลงมาจังหวะสุดท้ายถึงก่อนครับยกกลับมาตั้งกันใหม่บอย ดีดออกมาทางขวาทศ นุ้ย ให้มาแหมน้ำหนักไม่ได้ครับตอนนี้ โตกลับมากิ๊กได้หรือเปล่าโอ้โหจิ้มที่บอลครับทศอ่าแล้วผู้ตัดสินก็ให้เป็นเตะมุมเท่านั้นครับ โอ้แล้วไปดูเพื่อนนิดนึงครับเอาน้ำไปให้เพื่อนหน่อยครับในสนามครับ ให้ทะลุช่องมาสวยครับเจดขึ้นมาจังหวะนี้ปากแหวกมาได้แต่ก็ปู่โดนลุมสามคนครับ แล้วก็เปิดชันแลบออกข้างไปยังได้ไปลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับย้อนกลับมา ป้องคืนมาลูกนี้เสียบอลอีกแล้วครับ แล้วไหลขึ้นมาทางขวาวิทย์แต่ต่อจังหวะนี้โอ้โหไม่ปล่อยครับกิ๊กไหลอีกทีพี่ตั้มจับเข้าขวาแล้วยังไงครับตัวประกบอยู่จ่ายไม่ผ่านไปย้อนกลับมา ดึงหลบมาได้แล้วจังหวะนี้โอ้โหเสียฟาวระยะสำคัญครับโอ้โหน้องแอน โอ้โหครับจังหวะนี้เป็นฟรีคิกครับระยะค่อนข้างจะอันตรายพอสมควรครับ อยู่ที่บอลสองคนครับพี่ตั้มกับกิ๊กครับซ้ายและขวาครับ วิ่งมากิ๊กข้ามหลอกพี่ตั้มยิงแปรมาไม่ผ่านกองหลังก็เตะทิ้งออกมาได้ ยังเป็นเตะมุมของ แสงหิรัญครับทางด้านซ้ายครับแหมไปกดดันต่อเนื่องเลยครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับพี่ตั้ม ยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามครับ เพชร ให้ออกมาเก๋ง เพชร วางอยู่ แล้วก็คืนแม่จังหวะนี้ชันแลบออกข้างครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับตอนนี้กั๊กกำลังจะลงมาใครจะออกครับ ถอดนุ้ยออกครับ ตูมไกลมาแม่ไม่ดีครับตอนนี้ลึกมาบิดแต่งเข้าขวาแล้วยิงชันแลบแล้วก็โอ้โห ไม่ตรงกรอบก็ตอนสุดท้ายเป็นเตะมุมของแสงลันทางด้านขวาครับโอ้ตอนนี้เราบอกว่า พอแซงขึ้นนำได้มาจังหวะของเกมเนี่ยอาจจะเพลาลงครับ วิ่งมาเปิดย้อนลูกนี้ดีครับวิทย์ยิงชันแลบแล้วก็ ผู้ตัดสินมองว่าเป็นบอลทูแฮนด์ครับเมื่อสักครู่หัวต่อยโดนแขนครับไม่ได้บ้าอะไรครับ เปิดยัดขึ้นมาเศษ บังอยู่แล้วให้ไม่ถึงครับ เจด แทงต่อไม่ถึงครับจังหวะนี้ดักได้ทางขวาวิทกระโดดตูมเดียวขึ้นมาก็ไม่ถึงครับ บอลมัน ไม่ตรงเพื่อนครับให้มาแรงไปนิดนึงครับ ป้อมครับขึ้นมาเองครับจังหวะนี้ทางซ้ายตั้งป้อมอยู่แล้วยิงปาดมาก็ไม่มีใครครับ โอ้โหจังหวะนี้ได้ยิงหลุดออกนอกกรอบไปเองครับผู้ตัดสินชี้ไปเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับโอ้โหบิ๊กมารอแล้วครับ ถอดเอาพี่ทำออกเลยครับ
รู้รู้เลยว่าหลาน
เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้โมงได้ครับ เกอร์ กลับไปตั้งกันใหม่ครับ ก๊อฟ ตั้งป้อมเปิดยาวขึ้นมาโอ้โหแม่ลูกนี้ก็ยาวจริงครับ เล่นเร็วเลยครับน้องแอน ตัด เปลี่ยนทางขวาสวยครับเจดมีพื้นที่ครับ ทันแลบนิดนึงบิ๊กเก็บได้ครับให้สั้นๆมาแล้วต่อทางขวาสวยครับวิทย์เข้าขวาลูกนี้ยังไม่ยิงก็ไปต่อ แล้วก็ดึงกลับมาโดนลุมสองคนยังคืนกลับมาได้ครับแสงรัน บางลูกนี้แล้วจับแม่ไปทางแคบโอ้โหจังหวะสุดท้ายได้ฟาวครับ เอาแล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ของแสงรันครับ วิทย์กับ กิ๊กครับอยู่ที่บอลครับทางด้านขวาครับฟรีคิกของแสงรัน น่าจะเป็นกิ๊กหรือเปล่าเหลี่ยมนี้เท้าซ้ายมุมเยอะกว่าครับรอครับวิทย์ยิงไม่ผ่านกำแพงครับ ยังได้ไปลูกทุ่มในด้านขวาครับโอ้แสงรันนี่ก็ต้องบอกว่า พวกเขานี่ก็ ต้องพยายามเก็บสามคะแนนครับเพราะฉะนั้น ประตูเดียวที่นำอยู่เนี่ยสองประตูหนึ่งครับอาจจะ ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับถ้าให้ชัวร์ต้องหาประตูที่สามครับยิงไกลอีกทีนึงติดบล็อกแล้วก็ได้เป็นลูกทุ่มครับ
คงงงอะไอ้เหี้ยครึ่งแรกครึ่งหลังต่างเลยเนี่ย คนละเกมเลยเนี่ย เกอร์เข้าไปเด็กเกอร์
ซูมจัดเข้ามาเอ้าแล้วขุกขิกจังหวะสุดท้ายรับเข้าซองครับ โอ้โหจะเล่นเร็วเล่นไม่ได้ครับ เพชรฝากทางขวาครับ
เดินให้หน่อยเดินให้หน่อย
เจ็ด กลับไปตั้งกันใหม่ครับนุก ขึ้นทางซ้ายครับป้อง บอยแปะสั้นๆครับ ให้ขนานเส้นมาสวยครับเก๋ง บังอยู่แล้วคืนกลับมาบอยยังได้ครับ ป้องกลับไปตั้งกันใหม่กัด ให้แล้วขึ้นมาเพชร ดึงหลบมาลูกนี้โอ้ไปสะกิดนิดนึงครับฟาวไปแล้วครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับข้างสนามแซงมารอแล้วครับ จะเปลี่ยนเอาเจดออกครับโอ้โหใส่ตัวลุกลงมาอีกคนหนึ่งครับแซม ตรงกลางนี่ตอนนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของบอยแล้วครับ แซมในครึ่งเวลาแรกครับมีการบาดเจ็บครับ วิ่งมาแล้วยิงชันแลบเอ้าโอ้โหไปไม่ ไม่เข้าแล้วจังหวะนี้ไปเข้าด้านข้างครับ จะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามหรือเปล่าครับ จ๊อบมารอแล้วก็ทดครับใครจะออกให้สัญญาณเพื่อนเลยครับ โอ้ถอดกิ๊กออกครับแม่เอาแล้วถอดศูนย์หน้าออกใส่จ๊อบลงมาครับ เช่นเดียวกับน้องแอนครับตอนนี้ถอดป้องออกเอาทดลงครับ วิทย์ เก็บบอลลงสวยแล้วก็จังหวะสุดท้ายกัด ฟาวครับแม่ไปเข้าข้างหลังนิดนึงแล้วเล่นเร็วเลยครับแซม อ่าบอยครับ ตัดเข้าในมาแล้วจ่ายหักข้อลูกนี้โอ้โหเกอร์ดักบอลแล้วทะลุขึ้นมาทางขวาเปิดยัดมาทางซ้ายจับบอลไม่ดีครับจ๊อบโอ้โห ลงมานี่เล่นแทนตำแหน่งของทางด้านกิ๊กเลยครับทางด้านจ๊อบครับ ไปทางแคบสวยครับบิ๊กดูครับสับซ้ายสับขวาอยู่จะลุยมาเองไม่ได้ที่นี่บอลครับ เพชร โอ้บางสวยครับจ๊อบ ได้ไปลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าแล้วทางสนามครับ โอ้จะถอดวิทย์ออกก็มาผู้ทำประตู โอ้ถอดวิทย์ออกน่าจะหมดเหมือนกันครับเอาพี่บอลลงมาครับ เกมนี้ถือว่าถ้าไม่ฟิตจริงๆนี่ ก็โอ้โห ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับกาจะยิงเสยด้านบนครับโอ้โหจังหวะสุดท้าย ยังมีแค่สองอ่าสามประตูครับเป็นของแสงหิรัญสองลูกครับโดนนำไปก่อนครับแล้วแซงมาเป็นสองประตูหนึ่งครับ ดึงหลบสวยแล้วก็มาสับซ้ายสับขวาดูครับแล้วดึงอีกทีนึงเปลี่ยนออกมาทางซ้ายสวยมากครับจ๊อบ คืนกลับมา เกอร์โอ้โหดูว่าตัวไม่ใหญ่แต่ดูว่าทักษะบอลครับให้ทางขวา ม่อน อ้ำ ยัดไม่ดีจังหวะสุดท้ายบิ๊กก็ยังไปตามเก็บกลับมาได้ครับ ให้มาเตะทิ้งเลยครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับน้องแอน โอ้เวลาเหลือไม่มากครับพวกเขาตอนนี้ต้องแข่งกับเวลาด้วยครับ บอยเพชร ดึงมาไม่ดีครับตอนนี้เราดูครับตัดบอลกลับมาแสงหิรัญ แล้วจังหวะสุดท้ายยังไงไปหนีบบอลเล่นครับนี่ฟาวไปแล้วครับ
อีกหน่อยก็นาที
เล่นเร็วเลยครับให้มาแตะผ่านไปไม่ได้ครับจังหวะสุดท้าย เปลี่ยนแกนมาขึ้นทางซ้ายครับจ๊อบ อ่าดึงบอลแล้วโดนเตะฉลับออกข้างครับ เป็นบอลของน้องแอนครับลูกทุ่มทางด้านขวาครับ ให้มาสวยครับจับอ่าแล้วแตะจังหวะนี้น้ำหนักเกือบไม่ดีครับ ตามที่บอลครับแล้วลูกนี้บอย ดึงกลับอีกทีหนึ่งอ้าวแล้วทำบอลหลุดออกหลังไปเองครับ จังหวะสุดท้ายโอ้จับบอลลั่นไปเองครับน้องแอนมาดูครับนำไปก่อนครับ ทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นก็สำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับเพราะฉะนั้นโอ้ตอนนี้เหลืออีกไม่มากครับ เวลาจริงครับแล้วก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงทดเจ็บครับ ตั้งเตะเล่นสั้นครับ กัด
ก็อย่าทิ้งอย่าทิ้งนะอย่าทิ้งนะ
เก๋ง ฝากออกมาทางซ้ายครับทดให้แล้วไปต่อครับหนึ่งสองจังหวะนี้ไปได้ด้วยครับทางซ้ายแล้วให้มากัดโอ้โหน้ำหนักมันขาดไปนิดนึงนะเมื่อสักครู่แล้วต้องชมเกอร์ด้วยครับอ้าวมาตัดบอลได้ดีแล้วสุดท้ายเราเล่นเร็วเลยครับน้องแอนดูครับตอนนี้เร่งแล้วเปิดยาวขึ้นมาก็รับเข่าซองครับอ้าวผู้ศัตรู อ่าดูครับไม่มีใครเข้าไปกดดันครับเมื่อสักครู่ครับจังหวะขึ้นไปรับบอลครับ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ยังไม่ออกแล้วตอนนี้เกี่ยวกลับมาหลบมาได้หนึ่งคน
สุดนะจ๊อบสุดนะ ได้ต่อไป
จากกลับมาได้สายลันฝากทางขวาบอลแต่งเข้าขวาลูกนี้ยิงติดเซฟ จังหวะลองชิปแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับ นี่เป็นปฏิกิริยาล้วนๆครับจังหวะยิงเนี่ยคนยิงเนี่ยวิ่งมาซ้ำครับโอ้โหผู้สับตูนี่ยังไม่ทันลุกขึ้นมาครับโอ้โหเราต้องชมครับจังหวะนี้เลือกยิงที่ชัด ต้องบอกว่าไม่ได้ใช้ความแรงครับใช้ทิศทางล้วนๆครับเห็นผู้สาวนอนประตูนั้นนอนอยู่เนี่ยชิปข้ามตัวไปเลยครับโอ้เรียกว่า โอ้ยิงลูกนี้ทำได้ดีมากครับโอ้โห เป็นสามประตูหนึ่งครับโอ้อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับเกมระหว่างน้องแอนกับแสงหิรัญครับ มาได้ประตูที่สามครับโอ้ตอนนี้ทิ้งห่างเป็นสามประตูต่อหนึ่งแล้วแสงหิรัญต้องบอกว่าเล่นได้ง่ายกว่าแล้วครับแล้วขึ้นมาทางขวาบอลยิงยัดลูกนี้ยังชันแหลบบล็อกออกข้างครับแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับทั้งน้องแอนแล้วก็แสงหิรัญครับ โอ้โหวันนี้ ครึ่งเวลาแรกนี่แสงหิรัญครับ โอ้โหเกมนี่ตื้อจริงๆครับแต่ว่าครึ่งหลังครับ โอ้โหมา ได้ประตูตีเสมอแล้วก็ได้ประตูที่สองตามมาติดๆครับยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งน้องแอนแล้วก็แสงหิรัญอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะกระทบกระทั่งกันในเกมยังไงจบเกมก็เดินมาจับไม้จับมือ